กินแต่ส้มบัดนี้งวกหน้างวกหลังหาอิหยังเฮ็ดกินแบบ ง่ายๆบ่คิดหิวข้าวพี่น้อง อยากกินหยังล่ะหาแนวยั่วๆอีกก่อนซั่นคิดอิหยังได้เนาะแทนแทนว่าซั่นเอ๋เรามีข้าวโพดข้าวเหนียว แบบว่าแก่แบบได้ใจเราจริงๆว่าซั่น เฮ้ยโพดโพสิเฮ็ดหยังล่ะว่าซั่น นึกไปนึกมาพี่น้อง จะตำใส่มะกอกก็หมดว่าซั่น จิตำใส่ถั่วฝักยาวก็เกลี้ยงตับ <laughs> สิใส่หยังล่ะใส่ครกใส่ครก <laughs> โอ้ย ไปลู่ตู้เบิ่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะมีหยังบ่พอใส่อเจาะแอแจะจะเป็นตำข้าวโพดเฮาสิมีหยังใส่ เบิ่งในตู้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะเอาละที่แน่ๆในตู้เราเรามีตัวนี้แล้วก็ลูกชิ้นนะคะเราจะขยำใส่อะไรบ้างพอดีมี แครอทอยู่เออถั่วฝักยาวเลยนิดนึงสันเส้นมะละกอหน่อยนึงนะ ไปดูหน้าตาเลยว่าผสมผสานออกมาแล้วจะเป็นอย่างไร เราตัดไอ้นี้เรียบร้อยนะคะแฮมนี้ชิ้นนี้หม้อเราตั้งน้ำเดือดแล้วเอาไปเทลงเลยจ้ะ เดือดได้ที่แล้ว หม้อที่ต้มไข่ใหม่อะพี่น้องอ้าวสั่น เราจะลวกนะคะเออแค่นี้แหละพี่น้อง ต้มให้เขาสุกแล้วก็ตักขึ้นคือลวกนั่นแหละเนาะ นี่ได้ประมาณนี้นะพี่น้องพริกตำแล้วเออค่ะนะคะเดี๋ยวเราไปโซเล่ในครกเลยจะปรุงมีน้ำตาลปี๊บผงนัวนู่นนี่นั่นน้ำปลาร้าด้วยค่ะเด้อเดี๋ยวคอยดูโซเล่เลยเนาะ ก็คือมะเขือเคือเนาะมะเขือนี่นี่เราจะใส่แทนเราไม่ อะไรมากมายเราจะใส่แบบเน้นมะเขือเทศกับมะเขือเคี้ยวพวงเนาะพี่น้อง มะเขือเคี้ยวนี่น้ำดีแท้ๆโอ้พี่น้องดูที่สีสัน ชิมแล้วเออแล้วเอาเครื่องลงเลยทีนี้ อ่ะผักชีแครอทนู่นนี่นั่นอ่ะลงไป อ้าวอย่าลีลาสั่นกระโพดเราจะได้เนื้อเนื้อแล้วก็ลูกชิ้นนั่นตามทีหลังว่าสั่นถึงขั้นตอนนี้คนโคเรโคเรอย่าเอาสากตำคักหลายมันมุนคักพี่น้องเอาแบบว่าได้เคี้ยวโคเรโคเรเลยพวก โอ้โห ตามด้วยลูกชิ้นแบบนี้นะคะพี่น้องโอ้โหแล้วโคเรต่อแล้วก็เทใส่ถาดโอ้มาแล้วพี่น้องเอ๋ย ยั่วได้ใจไหมนี่แหละเมนูนี้ถ้าว่าอยู่ใกล้ทะเลหรือมีหอย หอยแครงหรืออาหารทะเลมีปูมีกุ้งนู่นนั่นจัดได้ใส่ผสมได้เด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเด้อพุ่นน่ะ มา แซ่บๆนัวๆตามสไตล์ในครัวข่อยก็ยั่วๆน้ำลายไหลเลยเด้อพี่น้องแต่เราไม่มีอาหารทะเลไงเออเราก็เลยจัดมีลูกชิ้นเออนู่นนี่นั่นนะใส่ข้าวโพดตำแบบโอ้โหจัดได้พี่น้องจัดได้ตามสไตล์ที่เขาอยากเขากินในครัวเรือนดูดิดูนี่ปรุงรสตามชอบเด้อพี่น้องนะคะขอบคุณที่เข้ามารับชมจะโซยแล้วพี่น้องจะโซยแล้วมาเด้อมาเด้อแซ่บ ยั่วน้ำลายอีกเหมือนเดิมอาหาร แบบว่าไม่อยากทานข้าว อยากเป็นอาหารทานเล่นกับประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ แซ่บอีกคือเก่าละจ้า มาจ้าพี่น้องจ้า นะ ถ้ามีอาหารทะเลมีกุ้ง มีหอยมีปูม้าเนี่ยพี่น้องโอ้ยสุดยอดที่บอกให้เด้อแซ่บเด้อเมนูนี่ เราก็ใส่ผักชีฝรั่งนะ เออหอมเปรย์นั่นแหละพี่น้อง รับรอง โอ้โหติดใจเนี่ย อือหือ อืม ที่ทำแบบนี้ในครัวเรามีแบบนี้นะพี่น้อง อือหือ ถ้าเป็น อยู่ใกล้ทะเลหรืออาหารทะเลแบบที่เราพูดมาเมื่อกี้ สุดยอดเด้อพี่น้องตำแบบนี้ อือหือ อือหือ อืม ผักชีฝรั่งก็จะมีกลิ่นเอกลักษณ์นะพี่น้องเขามาตำแบบนี้ อร่อย หนึบข้าวโพดด้วย ลูกโป่ อือหือ แซ่บเด้อพี่น้อง อย่างที่บอกอาหาร ประเภทตำๆนะ ถ้าเรารู้จักรังสรรค์ดัดแปลงแซ่บได้ตลอด อือหือ อืม ข้าวโพดก็หนึบ อืม อร่อย อือหือ ขอบคุณที่เข้ามารับชม ทำกินง่ายๆเหมือนเดิมพี่น้อง ขอบคุณค่ะ